ก็พอมีลูกเนี่ยครับการอยู่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยก็ทำให้เราสามารถ ใช้ความสุขตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ก็เลยเห็นว่าที่บ้านมันมีที่อยู่บ้างเป็นที่ตรงสวนนะครับก็เลยชวนเขาเล่นดูกันแล้วก็ขุดดินยกแปลงขึ้นมาครับทำเป็นแปลงเล็กเขาไม่ได้หวังผลอะไรบ้างครับก็เหมือนกับอยากให้ลูกเขามีที่เล่นเฉยๆปรากฏว่าเขาชอบ พอชอบแล้วเราก็ปลูกก็มันก็ได้ผลผลิตบ้างไม่ได้บ้างคือเราไม่เคยทำเกษตรก็ไม่ได้มีความรู้นะครับเพียงแต่ว่ามาเริ่มจริงๆจังๆหรือเห็นความสำคัญของการทำเกษตรจริงๆเนี่ย ก็ช่วงที่ไปเห็นความสำเร็จของปราชญ์เกษตรที่นำแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เอาไปใช้แล้วก็ได้ผลนะครับ ก็เมื่อก่อนเคยทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์นะครับแล้วก็ผลิตรายการสารคดีเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรกิจพอเพียงพอไปเห็นแล้วมันเอามาทำได้จริงๆแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริงๆเหมือนกับเขามีความพอดีในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็มีความสุขด้วยก็เลยอยากมาทดลองทำบ้างครับมันเกิดจากการค่อยๆเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็เกิดจากการที่เราซึมซับเราศรัทธาค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันมาเรื่อยๆจนกระทั่งพอถึงจุดหนึ่งตัดสินใจทำแล้ว ก็ออกมาทำครับ ก็พยายามปรับเอาความรู้ที่เราไปเจอหลายๆที่ครับเอามาใช้กับพื้นที่ของเราให้เข้ากับเกษตรในเมือง หนึ่งก็คือการใช้พื้นที่ทุกส่วนให้เต็มที่มีประโยชน์ สองก็คือมีความหลากหลายคือปลูกเพื่อลดรายจ่ายอยากกินอะไรเราก็ปลูกที่เราอยากจะกินเนี้ยครับเราก็มีอะไรทานได้ตลอดทั้งปีหมุนเวียนไปก็คือพยายามทำให้มันเป็นวงจรโดยที่ลดค่าใช้จ่ายครับ กุ้งกล้ามแดงเนี่ยก็จะเป็นกุ้งที่ในหลวงรัชกาลที่9ครับนำมาให้ชาวไทยภูเขาเลี้ยงชาวไทยภูเขาเนี่ยก็จะเลี้ยงเพื่อเอาไว้ทานด้วยเพราะว่าเป็นกุ้งที่มีโปรตีนสูงแล้วก็จำหน่ายด้วยเนี่ยครับก็เลยเอามาเลี้ยงเพราะนอกจากเลี้ยงง่ายแล้วก็เขาก็จะเป็นตัววัดสภาพแวดล้อมของพื้นที่ครับเพราะว่ากุ้งกล้ามแดงเนี่ยเขาจะแพ้สารเคมีอย่างมาก จริงๆไก่ไข่เนี่ยต้องมีหัวอาหารครับแต่ว่าคืออันนี้เป็นสิ่งที่เราเพิ่มเติมไปก็ใช้เศษพืชผักในสวนเนี่ยครับที่เหลือแล้วก็มาผสมกับสมุนไพรที่เรามีอย่างมีฟ้าทะลายโจรมีบอระเพ็ดมีขมิ้นชันแล้วก็นอกจากป้องกันโรคได้นะพวกนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่สะสมอยู่ในไข่ถ้าทานไข่มันก็เท่ากับแบบว่าทานสมุนไพรไปด้วยอย่างเงี้ยครับคือเลี้ยงไว้ทานก่อนแล้วพอเหลือแล้วก็ถึงจะขายก็จะมีคนบอกว่ามีไหมอะไรเงี้ยงั้นจองไว้ก่อนนะอะไรเงี้ยครับ 3ก็คือต้องเท่าทันพัฒนาตัวเอง สามารถมีไอเดียในการทำรายได้ครับ ก็มีส่งที่ร้านเป็นร้านออร์แกนิกนะครับ ที่แบบว่าเขาจะขายสินค้าพวกพืชผักออร์แกนิก แล้วก็มูลไส้เดือนก็ส่งตามร้านต้นไม้ครับตลาดต้นไม้ครับ แล้วก็จะมีแบบพวก เป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดขึ้นมาเองก็คือทุกอย่างในสวนสร้างรายได้ เรา ได้รู้ว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย สามารถใช้ได้จริง เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาใช้ได้จริงครับ เวลาเราทำอะไรได้ผลผลิต เราเด็ดทานเอง เรารู้ที่มาของมัน อ๋อเนี่ยนะ มันมาจากนี่นะ เราใส่ปุ๋ยเองไม่มีสารเคมีนะ มันถึงจะปลูกไม่สวยไม่งาม แต่ว่าเราทานได้ อย่างไก่เนี่ยเลี้ยงมา2 ปีกว่าเนี่ยครับ ทุกวันที่ตื่นมา ทุกวันที่เดินให้ลูกชายเขาไปเก็บเนี่ย มันมีความสุขทุกวันนะ มันเป็นความสุขแบบนี้ทุกวัน เพราะว่าเช้ามาได้ยินเสียงไก่เขาร้องไข่อะ ทุกวันมันมีความสุขทุกวันนะครับ เพราะเนื่องจากมันเป็นชีวิตที่เราสามารถ จัดสรรจัดการได้ครับ มีเวลาอยู่กับลูกเกิดกับครอบครัวได้เยอะ มันวัดกันเรื่องเงินบางทีมันไม่ได้ มันคือความสุขทางใจอะครับ ความสุขทางใจเนี่ยมันจะมีคุณค่ามาก